สวัสดีครับผมวันนี้ผมพามานี่เลยครับผมบุกตลาดพม่ากันครับผม เราไปดูกันตลาดนัดพม่ากันนะครับเป็นยังไง อันนี้หน้าบ้านผมเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันมีอะไรกันบ้าง น่าตื่นเต้น จะพาไปกินชาบูครับผมชาบู นู่นนู่นนู่นตรงนู้นเลยไปไปดูกัน นี่นี่นี่ไปเข้าไป
โอดไฟก็ประสาท
นี่อะไรปลาแห้ง
จ้าปลาแห้งค่ะ
นี่ถุงเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทจ้า
อันนี้นะยี่สิบบาทหมดเลยครับ นี่อันนี้ถั่วถั่วอะไรลูก ถั่วอะไรครับ
หัวหัวพม่า
ถั่วพม่าเนาะ
ค่ะ
เอออันนี้เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปแกงก็ได้ทอดก็ได้ค่ะ
แกงเนาะ
จ้า
ใช่แปะจีป่ะไม่ใช่
ใช่ใช่ไปจีลูก
แปะจีเนาะ
จ้า
นี่ไงถั่วแปะจีครับบอก
หัวไปจี
แปะจี
จะบอกน้องหัวน้องหมูฮูก็เลยบอกหัวพม่า
เฮ้ยห้าบาทอ่ามีทั้งของใช้ของกินนะ โอ้เพียบเลยอันนี้มือหนึ่งมือสองเนี่ย ฮะ
อาทิตย์หน้าเมามาก
คะ
นี่อะไรไข่ปิ้งอะครับ
ค่ะไข่ปิ้งค่ะอันนั้นแบบปอกค่ะ
อ๋ออันนี้ครับ
เหมือนกัน
บอกแล้ว
เหมือนกันค่ะอันนี้คือพอย่างเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะมันจะเปลี่ยนสีอันนั้นยังไม่ทันได้
อ๋อ อ๋อ เฮ้
ค่ะมันจะ
ย นี่มีหมูด้วย หมูเพียบเลย มีหมูด้วย นี่อะไรหมาก
อร่อยอร่อยอันนี้เมา
เออนี่หมากพม่าเนอะ
อันนี้ไม่เมาครับ
นี่เนื้อหมาก
กินได้ <laughs> กินอร่อย
จ้าอันอันกล่องเท่าไหร่
อันนี้กล่องสิบบาทครับผม
โอ้โหกินไม่เป็นเอาไว้ก่อน
ครับได้อันนี้
นี่ผักเพียบเลย ไม่กินครับเอาไว้ก่อน อ๋อนี่มีกุ้งด้วย นี่โหปลา โอ้ยปลาช่อน เฮ้ยช่อนช่อนตัวเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
ฮะ
ร้อยแปดสิบ
ตัวหนึ่ง
กิโล
กิโลตัวกี่กิโลเนี่ย
จะซุย
ไม่ตัวกี่โลเนี่ย โอ้ตัวใหญ่มากอะ
เอาไหม
ไม่เอาเดี๋ยวก่อนเอาถ่ายให้หน่อย
กิโลกว่าๆก็มีมั้ย
ตัวตัวกี่โลครับเนี่ย
ลองลองชั่งดู
เอาไปไอ้นั่นไหม ไป
เนี่ยมี
นึ่งไหม งานเข้าเลยนะนึ่งอ่ะ
ไปซะไปซะ
นี่ร้านนี้คนลุมร้านนี้คนลุม อ๋อน้ำปั่นน้ำปั่น อืม โอ้นี่ปลาอะไรอ่ะปลาอะไร ฮะ
ปะบุ
ปลาบึก อ๋อปลาบึกปลาบึก
อาเชมเลยมาอยู่แล้ว
นี่อันนี้ของพม่า นี่สินค้าพม่านะ ตัว ตัวทั่วทั่ว ข้าวโพดกับมัน
ยี่สิบบาท
ข้าวโพดข้าวโพดอันนี้มันอะไรมันไทย
แครอทพี่
ฮะ
มันแครอท
มันแครอท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อแดดร่มแล้วแดดร่มแล้ว เวอร์เวอร์เวอร์ เพียบเลย นี่เท่าไหร่ ห้าบาทอืม นี่นี่นี่ นี่หอม สิบบาทเองมาก อันนี้ของพม่าพวกนี้ขายดีนะสินค้าพม่าเนี่ยสินค้าพม่าพวกนี้ขายดีนะอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยของพม่าพวกนี้จะขายดีขายดีมากเลย นี่อันนี้ข้าวซอยข้าวซอย อันนี้ข้าวซอยกับแบเบีย ใครอ่านออกช่วยแปลที เอาไหมอันนี้อะไรแบเบีย
ပဲပြပဲပြပဲ
เอาแบเบีย
ပဲပြတော့လား
ยี่สิบนะเซ
နှစ်ဆယ်
เออ
ပဲပြ တော့နှစ်ဆယ်နှစ်ဆယ်တပွဲဒီမှာစားမလား
แบเบีย ใส่กล่อง
ဩ
นี่นี่
ဩပဲပြတော့တော့တော့တာ
ฮะ
เอากี่ที่บ้าน
ใช่แบเบียอร่อย
อร่อย
อันนี้เหมือนของอิสลามป่ะ
အစ္စလမ်
อิสลามกินได้ไหม
အဲအစ္စလမ်ကင်တိုင်းအင်း
อ๋อ นี่ นี่นี่ เอาเผ็ดเผ็ดอะเผ็ดเผ็ด
ဖေဖေနော်
เออ ว้าวนี่อะไรอะ แป้งเหรอไม่ตายเออ เออ โอ้มีกระเทียม นี่ขาดไม่ได้อะปุ๋ย ใส่ปุ๋ยด้วย <laughs> โอเค
ဖေဖေနော်
เออเอาอีกเอาอีกเออนั่นแหละโอเคโอเค
ကောင်းလား
ข้าวโพด
นี่
โอเค
แค่ပြီးနေလိုက်နော်
โอเคโอเค thank you ขอบคุณครับอันนี้อะไรอ่ะ
อืม
เอ้ย
นี่หน้าหน้าลูกก็ได้
นี่อะไร ผักเหรอ
อันนี้กระเป๋าจ่อค่ะ
กระป๋องจ่อ
จ้า
ใช่เหรอ
ใช่จ้ะอันนี้กระเป๋าจ่ออันนี้น้ำเต้าจ้ะนู่นนู่นน้ำเต้า
<laughs> อ๋อเอาน้ำเต้า
น้ำเต้าทอดจ้ะ
น้ำเต้าทอด
น้ำเต้าทอดอันนี้กุ้งทอด
เออ
อันนี้ถั่วงอกทอด
ถั่วฮะ
ถั่วงอกทอด ถั่วงอดถั่วงอด
ถั่วงอก
จ้าถั่วงอดทอดจ้า
เอาถั่วงอก
จ้าล้อๆเหมือนกันปูปูเลย
กับกับอันนี้ เห็นไหม
มาเลยปลาบุยจ้า
ถั่วงอกอันนี้อันนี้
อันนี้นี่โอเค
นะเซ
สามยัน ยันละยี่สิบละ
ไม่ใช่เอารวมกันนะ
เอาลวงก็ยี่สิบ
เอาอย่างอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยจะไปลองกินดู
อ๋อจ้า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 โอ้
หนึ่งเออพอละอันเดียวพอละ
อันนี้กุ้งทอด
เออ
อันนี้ห้าบาทอันนี้สิบบาทสิบห้าบาท
อืม เออ
อ๋ออันนี้ยี่สิบบาท
เอาโอเคพอพอพอ
จ้าขอบคุณค่ะ
thank you ขอบคุณครับท่านหน่อยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรอะลูก
โทฟู
ฮะ
โทฟู
ฮะ
โทฟู
เต้าหู้
ဟုတ်
อันนี้ใช่เต้าหู้เหรอ
ค่ะ
อันนี้เต้าหู้อันนี้อะไรอ่ะ
ค่ะเป๊เบีย
อ่ะอันนี้แบเบียพี่มีแล้วแบเบียมีแล้วอันนี้เต้าหู้ไม่มี
โตฟูค่ะ
อืมเป็นยำเนาะ สักคำดิ <laughs> เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยพี่พี่นั่งตรงนี้ได้ไหม นั่งหัวมุมเลยโอเคเรานั่งนี้เราจองละ
อ๋อเอ็นดูจะนั่ง
ฮะ เอาช่วยกันช่วยกันนั่งเลย
ขอบคุณค่ะ
เรามีเพื่อนแล้ว ว้าว ใกล้ๆอ่ะ อืมโอเคมีน้ำซุปให้ด้วยว้าว นี่ลิ้นนี่นี่ลิ้นนี่อะไรอันนี้ไส้กา อันนี้อะไรหูมัน เรา เลือกไส้ นี่นี่ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเป็นไส้หมูอ่ะไส้หมูกับหูหมู อืม นี่ จะติดโควิดไหมเนี่ยวันเนี้ย จะติดโควิดไหมเนี่ยวันเนี้ย เอาเลยนะ น้ำจิ้มมันจะแบบอะไรสักอย่างอ่ะ อืม อืม ได้อยู่นะรสชาติอ่ะ เราต้องจุ่มได้ปะ ฮะ ไม้สองบาทใช่ไหม อร่อยจัง ไส้ไส้หมูนี่แน่ไส้หมูนะ ไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่นหอมใช้ได้ครับผม สองบาท อืม รสชาติมันเหมือนกับไอ้ อะไรหมูพะโล้อ่ะหูหมูไส้ตับแล้วก็มีปอดมีม้ามอะไรพวกเนี้ยก็เนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับผม รสชาติใช้ได้อยู่ เฮ้ รสชาติอยู่ที่น้ำจิ้มกับน้ำซุปแล้วกันไม้ละสองบาท กินไม่อั้นครับกินเข้าไปครับ <laughs> อันนี้เอากลับบ้าน <laughs> ถูกใจอันนี้ใส่ใส่ถ้วยใส่ถุงให้หน่อย โอ้นี่มาใหม่มาใหม่โอ้หมูหมูหมู
แปดสี่สิบบาท
แปดสิบ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่บาท
แปดสี่แบบ
แปดสิบ อ่า กินตั้งหลายไม้แปดสิบบาท ครับ
แปดสี่
thank you ไปแล้วครับผมกลับกันดีกว่า โอ้ย อิ่มมากเลยครับผมอิ่มนี้แปดสิบบาทใช้ได้ครับผม ก็เป็นอะไรที่แบบ สบายๆกันเนาะก็เป็นชุมชนทั้งคนไทยทั้งคนพม่านะก็จะมาซื้อขายกันอาทิตย์หนึ่งมีวันเดียวครับผมเปิดวันอาทิตย์นะ หน้าบ้านผมเลยครับวันนี้ครับผมคนเยอะมาก ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ